พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแชร์กฎหมายเกี่ยวเรื่องของเบี้ยปรับนะครับ เบี้ยปรับนะครับ คือข้อตกลงที่กำหนดค่าเสียหายไปล่วงหน้านะครับ ผู้สัญญาได้ตกลงกำหนดไว้ล่วงหน้าในสัญญาว่านะครับ ถ้ามีการผิดนัดไม่ชำระหนี้หรือชำระหนี้ไม่ถูกต้องนะครับ หรือมีการกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนสัญญานะครับ จะให้เบี้ยปรับนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนค่าเสียหาย เบี้ยปรับนะครับ อาจกำหนดไว้เป็นตัวเงินนะครับ หรือเป็นการชำระหนี้อย่างอื่นแทนก็ได้นะครับ ผลของการกำหนดเบี้ยปรับนะครับ ก็คือข้อ1นะครับ เมื่อมีการชำระหนี้ตามสัญญาถูกต้องครบถ้วนนะครับ การเรียกให้ชำระเบี้ยปรับหรือนะครับ การริบเบี้ยปรับนะครับ ก็ไม่อาจกระทำได้นะครับ เพราะไม่มีการผิดสัญญา ข้อที่2นะครับ เมื่อไม่มีการชำระหนี้หรือการชำระหนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เจ้าหนี้สามารถริบหรือเรียกเบี้ยปรับได้นะครับ ได้เหตุนะครับ หากกรณีที่นะครับลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เลย เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกเบี้ยปรับแทนการชำระหนี้นะฮะ เมื่อเรียกเบี้ยปรับแล้วนะครับ จะเรียกให้ชำระหนี้อีกไม่ได้นะครับ ข้อต่อมานะครับ หากลูกหนี้นะครับชำระหนี้ไม่ถูกต้องก็คือ มีการชำระหนี้นะครับ แต่การชำระหนี้เนี่ยอาจขาดตกบกพร่องหรือล่าช้าไปนะครับ โดยไม่เป็นไปตามกำหนดของข้อสัญญา ถ้าได้กำหนดเบี้ยปรับเป็นเงินนะครับ ลูกหนี้ได้สัญญาไว้นะครับ ว่าจะให้เบี้ยปรับเมื่อตนไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควร เช่นว่านะครับ ไม่ชำระหนี้ให้ตรงต่อเวลาตามที่กำหนดไว้เป็นต้นนะฮะ นอกจากนี้นะครับ การเรียกให้ชำระหนี้นะครับ เจ้าหนี้จะเรียกเอาเบี้ยปรับอันจะพึงริบนั้นขึ้นมาอีกด้วยก็ได้นะครับ ถ้านะครับ เจ้าหนี้ยอมรับชำระหนี้แล้วนะครับ จะเรียกเอาเบี้ยปรับได้อีกต่อเมื่อนะครับ ได้บอกสงวนสิทธิ์ไว้นะครับ เช่นนั้นในเวลาที่ชำระหนี้นะครับ ข้อที่3นะครับ เมื่อการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยนะครับ โดยลูกหนี้ไม่ผิดนะฮะ เจ้าหนี้ก็จะเรียกเบี้ยปรับไม่ได้นะครับ จำนวนเบี้ยปรับนะฮะที่จะเรียกริบได้นะครับ โดยกำหนดไว้นะฮะตามหลักเนี่ยก็คือว่าเบี้ยปรับสามารถริบหรือเรียกได้ตามที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กฎหมายก็ให้อำนาจศาลที่จะลดจำนวนเบี้ยปรับลงได้ตามสมควรนะครับ หากเบี้ยปรับนั้นนะฮะสูงเกินไปนะครับ ผมเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ